เข้ามากับตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมนะคะ ขนาดเขาให้กำลังไฟอยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะจากแบรนด์ของ
นี่ ครับผม
MATALL นั่นเอง เดี๋ยวให้น้อง อี คิว ยกให้ดู
อ่า
การใช้งานของเขาเป็นอย่างไรบ้าง
เห็นไหมเอ่ย นะครับอ่าแต่พูดเรื่องดีไซน์ก่อนแล้วกันครับนี่ตัวเครื่องนะครับนี้มาพร้อมกับดีไซน์นะครับสามารถจับได้สะดวกได้อย่างผมนี่จับได้มือเดียวนะครับที่สำคัญน้ำหนักเบาพี่แอนนะครับแล้วก็ทำให้ใช้งานง่ายนะครับอ่า
อ่า ใช่แล้วหนักเบา อ่า ถูกต้อง อ่ะ
เห็นไหมเอ่ยอ่าครับผม
ตัวนี้นะคะเขาปรับความเร็วลมได้ตามต้องการอีกด้วยนะคะ
ครับ
มีกำลังไฟสูงถึง แปดร้อย วัตต์ จึงทำให้แรงลมเนี่ยเสถียรอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่องระบายความร้อนมอเตอร์ที่อยู่ด้านข้างนะคะเขาไม่สะสมความร้อน
อ่า ใช่ครับ
สายไฟไม่ว่าจะเป็นขั้วต่อหุ้มฉนวนเขาอย่างดีป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะสำหรับตัวนี้ใช้งานอย่างไรได้บ้าง ตัวนี้ก็สามารถเป่าลมได้นะคะ เป่าลม เป่าทำความสะอาดในรถนะคะ ขนาดรถหรือจะเป็นหน้างานนะคะ
ใช่ครับพี่แอน
การแกะสลักนะคะ
อ่า
หรือช่างต้องการเป่าเป่าทองเป่าได้ไหมช่วงนี้ <laughs> ไม่ได้ทองแพง
<laughs> ใช่ครับ
อ่าหรือตัวนี้นะคะความพิเศษเขาไม่ได้มีเพียงแค่เป่าลมนะคะเขาสามารถดูดลมได้ด้วย
เป็นไงครับ อ่า ถูกต้องครับ ว้าวนะครับโอ้โห
นี่เลย
สามารถดูดลมได้ด้วยตัวนี้
ใช่แล้ว
อ่า
แค่เพียงแค่เปลี่ยนตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ยังไงครับ อ่า
เปลี่ยนตัวนี้นะคะ ถ้าเสียบตรงนี้จะเป็นการเป่า
ถูกต้องครับ
เราเปลี่ยนมาใส่ช่องนี้เลย
ตัวนี้เลยอ่า
อ่าตัวนี้นะคะดูดไม่ว่าจะเป็นดูดทำความสะอาดในรถนะเขาก็ดูดได้นะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นถุงใส่เศษ เศษขยะเขาก็จะใส่ในนี้
อ่ามันก็จะมาใส่ตรงนี้เนาะ
ถูกต้อง
ครับผม
นี่คือก็สามารถดูดทำความสะอาด
ดูดได้เลยนะครับ
ในรถนะทำความรถของ
อ่า
อี คิว ตัวนี้เหมาะเลยต้องซื้อ
ครับ เพราะว่าน้ำหนักเบาด้วยที่แจ้งไปนะครับใช้งานได้ทั้งในบ้านแล้วก็ในรถนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นี่สายไฟนี่ขออนุญาตนิดนึงครับ
ต้อง อ้าว
สายไฟตัวนี้นะครับนี่เป็นขั้วต่อนะครับหุ้มฉนวนอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันกระแสไฟฟ้าพี่แอนนะปลอดภัยแน่นอนนะตัวนี้ครับผม
ถูกต้อง ใช่ สำหรับคนอ่อนแออย่างพี่
อ่า
เดี๋ยวมันรั่ว
<laughs> ครับ
อ่านี่เลยต้องเปิดนะเปิดเปิดให้ลูกค้าทางบ้านได้ยินเสียงว่าเสียงเขาแข็งแข็งแรงขนาดไหนอ่า
เดี๋ยวต้องลองดูนี่ อ่านะครับขออนุญาต
อ่ะเขาปรับระดับความลมได้เทสเลยเปิดเลยค่ะ
เทสเลยแล้วกัน ครับ นี่นะครับ
นี่เลย ได้ยินไหม
ได้ยินไหมเอ่ย
ตัวนี้นะคะเขาปรับความเร็วของลมได้ตัวปรับจะอยู่ตรงด้านนี้
นะครับตอนนี้ล็อกไว้ก่อน
สามารถเลื่อนปรับได้เลยอ่ะปรับอ่ะอันนี้คือเบาลงนะคะเสียงเสียงลมก็จะเบา
ครับผม อ่านะครับ
นี่คือแรงมากๆนะ
อ่า
แปดร้อยวัตต์คือกำลังไฟเขาให้แบบเต็มที่เลยนะสำหรับการใช้งานของเขา
ถูกต้องครับ นี่นะครับ
นะคะและที่สำคัญตัวนี้สำหรับหลายๆท่านที่ไม่อยากจะกด
อ่าครับ
ก็คือสามารถล็อกได้ด้วยอ่า โอเค
ครับผม
ยังไง
โอ้โหน่าใช้สุดๆพี่แอน